พญาลวงผู้บันดาลความอุดมสมบูรณ์ ในดินแดนล้านนามีสัตว์วิเศษลักษณะแปลกประหลาดปรากฏอยู่หลายชนิด หนึ่งในนั้นคือพญาลวง ซึ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพญานาค แต่หากสังเกตและวิเคราะห์ให้ดีแล้วจะพบว่าแตกต่างกัน โดยพญาลวงจะมีขา มีปีก มีงวง มีงา และมีเขา พญาลวงยังเป็นสัตว์มงคลนำโชคของชาวไทยลื้อใน 12 ปันนา เชื่อว่าถ้ามีบุญบารมีก็จะได้พบกับพญาลวง ซึ่งเป็นตัวเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์ พญาลวงเป็นสัตว์วิเศษที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปกรรมของจีนยุคราชวงศ์หมิง เชื่อว่า ลวงเป็นชื่อที่เพี้ยนมาจากคำว่าหลง หรือเล้งที่แปลว่ามังกร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพลังอำนาจ ความยิ่งใหญ่ นอกจากนี้พญาลวงยังมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าปัญจรูป เนื่องจากมีลักษณะของสัตว์มงคล 5 ชนิดคือ หัวเป็นพญาราชสีห์แสดงถึงอำนาจน่าเกรงขาม งวงและงาเป็นพญาคชสารแสดงถึงบุญญาบารมี ขาและเขาเป็นพญากวาง แสดงถึงความสง่า ปีกเป็นพญาหงส์แสดงถึงท้องฟ้าและความสูงส่ง หางเป็นมัจฉา แสดงความอุดมสมบูรณ์แห่งสายน้ำ ขณะเดียวกันก็มีนักวิชาการหลายท่านโต้แย้งว่าพญาลวงและปัญจรูปนั้นแท้จริงแล้วเป็นสัตว์คนละชนิดกัน โดยพญาลวงเป็นการผสมผสานกันระหว่างมังกรและพญานาค แต่ภายหลังได้เรียกขานกันสับสนปนเปจนเข้าใจว่าเป็นชนิดเดียวกัน ในวัฒนธรรมล้านนามักจะพบพญาลวงปรากฏอยู่ในงานศิลปกรรมเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนัง งานปูนปั้นประดับวิหารโบสถ์ปราสาท หรือซุ้มประตูโขง และงานไม้แกะสลัก เช่น นาคทัน หรือคันทวย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของสถาปัตยกรรมล้านนา พญาลวงยังเป็นสัตว์มงคลที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องฝนฟ้าอากาศ เช่นเดียวกับพญานาคทางภาคอีสานและมังกรของจีน เชื่อกันว่าเมื่อพญาลวงบินอยู่บนฟ้าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ถ้าอยู่ในน้ำจะทำให้บริเวณนั้นอุดมสมบูรณ์ มีนิทานพื้นบ้านเล่ากันว่าพญาลวงกลายร่างเป็นท่อนไม้ที่ตัดจากต้นเพกาที่ชาวบ้านนำมาวางกั้นร่องรับน้ำฝนจากชายคาไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่ใต้ถุนบ้าน ในเวลากลางคืนพญาลวงจะกลายร่างขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าไปยังเขาสัตบริภัณฑ์เพื่อไปกินหน่อเงินหน่อคำจวบจนฟ้าสางใกล้สว่างพญาลวงก็จะกลับมานอนเป็นท่อนไม้กั้นร่องน้ำตามเดิม ลักษณะที่พญาลวงเยื้อย่างกรีดกรายระเริงเล่นอยู่ในก้อนเมฆนั้น เชื่อว่าทำให้เกิดฟ้าแลบแปลบปลาบโดยไม่มีเสียงฟ้าร้อง ชาวล้านนาเรียกแสงวูบวาบบนก้อนเมฆนี้ว่าลวงเล่นฟ้าหมายถึงมังกรพยองเมฆ คล้ายกับความเชื่อเรื่องเมขลาล่อแก้วของชาวไทยภาคกลาง อันเป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานฝนจะตก ความงดงามตื่นตาหาใดเปรียบของฟ้าแลบแปลบปลาบที่สุดขอบฟ้าอันเชื่อว่าเกิดจากพญาลวงชำแรกแหวกว่ายแหวกกายไปในหมู่เมฆอย่างสง่างามนี้ถูกกวีนำมาเปรียบเปรยเชิงอุปมาว่าเสมือนกิริยาของนารีผู้เลอโฉมกำลังเยื้องย่างดังที่ปรากฏในวรรณกรรมคร่าวกล่าวชมเชยสาวงามว่าร่างก็แค้วแอวก็ไหวยกย่างไปเหมือนลวงเล่นฟ้าและงามเลิศแล้วเหมือนแก้วเงาใสคันยกตีนไปเหมือนลวงเล่นฟ้า